สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้จะชวนทำครีมธรรมชาติจากอะโวคาโดค่ะ สูตรนี้ก็จะช่วยลดริ้วรอย ตีนกา ผิวเหี่ยว ผิวแก่ ฟื้นฟูผิวให้สุขภาพดีและขาวใสขึ้นค่ะ ไปดูขั้นตอนและวิธีทำกันเลยนะคะสำหรับส่วนผสมก็มีน้อยมากเลยนะคะอะโวคาโดเจลว่านหางจระเข้และน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ สำหรับอะโวคาโดที่ใช้วันนี้เป็นพันธุ์034ค่ะ ซึ่งลักษณะจะเป็นลูกยาวๆแบบนี้นะคะ เราจะใช้ครึ่งหนึ่งค่ะ ช่วงนี้อะโวคาโดพันธุ์034ก็หาซื้อได้ง่ายๆเลยค่ะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ เนื้อก็อร่อยค่ะ ผ่าครึ่งเสร็จแล้วเราจะขูดเอาแต่เนื้ออะโวคาโดนะคะ สำหรับอะโวคาโดจัดได้ว่าเป็น superfood เลยค่ะ เพราะมีสารอาหารมากมายอยู่ในอะโวคาโดนะคะ และวันนี้เราจะดึงสารสำคัญของอะโวคาโดออกมาในรูปแบบของน้ำมันค่ะ ซึ่งอะโวคาโดมีวิตามินอ e สูง มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความเสื่อมของเซลล์ผิว ช่วยลดริ้วรอย ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งกร้าน และยังช่วยลดการอักเสบของเซลล์ผิวได้อีกด้วยนะคะ พอเอาเนื้ออะโวคาโดออกมาหมดแล้ว ก็ใช้ช้อนบดให้ละเอียดนะคะ เสร็จแล้วเราจะนำไปทอดค่ะ ทอดด้วยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ เป็นการดึงสารสำคัญที่อยู่ในสมุนไพรให้ออกมาอยู่ในน้ำมันค่ะ จากนั้นใส่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นลงไปเท่าๆกับอะโวคาโดนะคะ จากนั้นนำไปตั้งไฟใช้ไฟปานกลางค่อนข้างอ่อนค่ะ และพอน้ำมันเดือดแล้วให้เปลี่ยนเป็นไฟอ่อนสุดเลยนะคะ เราจะทอดแบบนี้จนกว่าอะโวคาโดจะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลค่ะ แบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ จากนั้นก็นำไปกรองด้วยกระชอนถี่นะคะ หรือถ้ามีผ้าขาวบางก็ใช้ผ้าขาวบางก็ได้ค่ะ และตอนนี้เราก็ได้น้ำมันจากอะโวคาโดแล้วนะคะ สีเขียวเลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเรามาทำครีมกันต่อเลยค่ะ ใช้เจลว่านหางจระเข้ 4 ช้อนชานะคะ สำหรับเจลว่านหางจระเข้ก็มีความดีงามมากๆนะคะ ช่วยเติมน้ำให้กับผิว ลดรอยสิวฝ้ากระและจุดด่างดำ และทำให้หน้ากระจ่างใส นอกจากนั้นยังช่วยลดความมันบนใบหน้าได้อีกด้วยนะคะ จากนั้นใส่น้ำมันอะโวคาโดที่เราทำไว้ค่ะ ใช้ 2 ช้อนชานะคะ เสร็จแล้วเราจะเพิ่มคอลลาเจนและไฮยาลูรอนค่ะ ซองนี้ก็ซื้อมาจากเซเว่นนะคะ ซึ่งจะช่วยให้ความชุ่มชื้นตึงกระชับ ลดรอยสิว หน้าหมองคล้ำให้กระจ่างใสขึ้นค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยค่ะ คนจนได้เนื้อเนียนแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ หาขวดมาใส่ได้เลยนะคะ สำหรับวิธีใช้ก็สามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนค่ะ ในตอนกลางวันเมื่อทาครีมเสร็จแล้วอย่าลืมใช้ครีมกันแดดทุกครั้งนะคะ ถึงแม้เราไม่ได้ออกไปกลางแจ้ง แสงแดดก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดฝ้าได้ค่ะ ครีมอะโวคาโดสีเขียวน่าใช้มากๆเลยนะคะ และสำหรับวิธีเก็บรักษาเมื่อใช้แล้วจะเก็บในตู้เย็นหรือไม่เก็บในตู้เย็นก็ได้ค่ะ สูตรนี้ก็อยู่ได้นานเป็นเดือนนะคะ และถ้าใช้เป็นประจำไม่ถึง 1 เดือนก็หมดแล้วค่ะ เพื่อนๆลองไปทำใช้ดูนะคะ ทำครีมใช้เองได้ประโยชน์และยังประหยัดอีกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ และหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง MadamJane ด้วยค่ะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ